สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ยายของฉันติดโควิด จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เฮ้ย อากาศก็ร้อนอ่ะ ร้อนก็ร้อน เฮ้ย ยายครับ ยาย ว่าไงจ๊ะ ฮะ นายร้อน เอ้า ร้อนก็ไปอาบน้ำสิ ยายกำลังทำอาหารอยู่เลย นายอยากไปเล่นน้ำนะ โอ้ย มึนกะมึน แล้วที่ส่งไปให้อยู่กับแม่เลยได้นี่น่ะ ยายไม่สบายเหรอครับ เปล่าเปล่า ไปเล่นน้ำก็ไปสิ ไปคนเดียว ตังค์อยู่ในเก๊ะนั่นน่ะ ครับยาย ได้แล้วเว้ย วันนี้จะได้ไปเล่นน้ำแล้วเว้ย เก๊ะไหนเนี่ย เก๊ะตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ อึ๊บ โอ้โห ยากจังเลยอะ ได้ตังค์มาแล้ว ยาย นายไปก่อนเด้อ บ่อยู่กินข้าวกับยายก่อนนี่ ก็ได้ ก็ได้ครับ ก็ได้ นี่ ขอบคุณมากครับยาย เข้าใจไหม ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสดาเด้ลูก ครับยาย ระวังติดโควิดเด้ ถ้าบ่ใส่แมสน่ะ บ่ต้องชวนเพื่อนมาบ้านเลยนะ โอ๊ย อะไรเนี่ย นายจะพาใครมาก็เรื่องของนาย ยายบ่เกี่ยว ยายอย่ายุ่งดา เออ เออ แล้วแต่ แล้วแต่ ติดโควิดมาอย่าร้องไห้ก็แล้วกันน่ะ เฮ้ย วันนี้มาหายายมีใครอยู่ไหมนะ ยายจ๋า ยายจ๋า จ้าลูก อยู่นี่ อยู่นี่ อ้าว ยายสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยายแก่ขึ้นนะเนี่ย แทน โอ้โห นี่ว่ายายเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะคุณยาย หนูพูดเล่น ได้ทานข้าวมาหรือยังอะจ๊ะลูกฮะ ยัง ไอ ทานแล้วค่ะ ทานกับพ่อกับแม่แล้ว เมื่อกี้นี้หนูลืมใส่แมส อ้าว กลับมาบ้านแล้ว ทำไมต้องใส่ด้วยล่ะจ๊ะ กลัวติดโควิดค่ะคุณยาย อ้าว พี่ นี่ ขุน คุณ มีอะไรโว้ย วันนี้จะไปไหนแม่บอกว่าห้ามออกจากบ้านเข้าใจปะ ไม่เข้าใจเว้ย เน่ กินอิ่มแล้วจะไปเล่นน้ำช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ยายนายไปก่อนเด้อจ้าจ้า ไปละ ไอ้เตี้ย มาด่าคนอื่นอีกนิสัยไม่ดี ไปละ เอ๊ะ โทรบอกกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ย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  พวกเธอ วันนี้อะ ไปเล่นน้ำกันเปล่า อ๋อโอเคโอเคไปใช่ปะโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปรับ อ้าวมีหลายคนเลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวไปขอรถใหญ่กับแม่ก็ได้ ไม่งั้นก็เดินไปเอา เออแค่นี้แหละ ไปก่อนไปก่อน ลาลาลา นี่ไง เฮ้ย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  นี่ไอ้ขุนวันนี้จะไปเล่นน้ำที่ไหนฮะ พวกเรามีตั้งหลายคนแน่ นับดูสิ6 คนเลยเหรอ แต่ว่าฉันขับรถกระบะไม่เป็นนะสิ รถตู้ก็ไม่มีอีกด้วยถ้างั้นพวกเราเดินไปกันเถอะ เออก็ดีก็ดี ไม่รู้ว่าจะไกลแค่ไหน พี่ขุนคะไม่ได้เจอกันตั้งนานหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย แหมแหมแหมปากหวานซะจริงเอ้า วันนี้ขุนใส่ชุดคู่กับปาล์มด้วยนี่หว่า เฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยเป็นแฟนกันเว้ยเพิ่งรู้เหรอ เอองั้นพวกเราไปกันเถอะโอเค นี่มาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่ไงทุกคนถึงแล้ว ว้าวสวยจังเลยอ่ะใหญ่มากด้วยถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะปะ ช่วงนี้โควิดระบาดอ่ะไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะแต่ว่าหน้าร้อนแบบเนี้ยคนต้องเยอะเยอะแน่ๆขึ้นมาเลยไปพวกเรา โอ้โห ก็เยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ย จริงๆพวกเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะปะ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จแล้วเย้ถ้างั้นก็ลงเล่นน้ำกันเถอะไว้ นี่ขุน จะยกฉันแบบนี้ฉันกลัวนะเข้าใจปะ ไม่ต้องกลัวอยู่กับเราอ่ะไม่ต้องกลัวหรอก นี่ขุนจับมือเพื่อนฉันทำไมอ่ะ เอ้าก็เดี๋ยวเขาหลงไง ไม่หลงหรอกเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเล่นอันไหนดีล่ะอันไหนก็ได้ไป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 เล่นอันนี้ก็ได้ นี่ สูงเกินไปเป้าชันด้วยอ่ะ ก็บอกว่าเล่นอันไหนที่ฉันชอบนี่นา ไปลงไปเลย เอ้าทำไมเธอนั่งแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเธอนั่งเอาขาเธอหักเหรอ เปล่าขาฉันไม่ได้หักซะหน่อย ไปอ้ายช่วยด้วย อุ๊บขุนฉันกลัว ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวอยู่กับฉันน่ะปลอดภัยที่สุดแล้วกระโดดขึ้นมาเลยนี่แน่สนุกจริงๆเลย ต่อไปเล่นอันไหนดีล่ะ ฉันอยากเล่นอันที่มันเป็นท่อใสๆอ่ะ อันนี้ใช่ไหมไม่มีใครเล่นด้วย ไม่มีใครเล่นบ้าสิ มีอยู่ ไม่เป็นไรแล้วก็ผลักเขาลงไปด้วยเลย นี่แน่โอ้ยมันติดเว้ยมันติดยูไปต่อเลย เอามาแทรกเลยตรงนี้อีกเนี่ย ได้แล้วแน่ๆเลยโอ้โหมันติดอะไรอีกเนี่ยสไลเดอร์ไม่ดีเลย ได้แล้วเย้วิฮีอ้าวสไลเดอร์นี้ไม่ได้เลยอ่ะ ฉันเกลียดสไลเดอร์นี้ใกล้ตกแล้วปะถ้าเกิดที่รักกลัว ขุนจะได้พาที่รักกลับบ้าน แต่ว่าฉันยังไม่อยากกลับเลยนี่นา นี่ที่รัก ว่าไงคะคุณขุน คือฉันต้องกลับบ้านก่อนนะ พอดีว่าเดี๋ยวยายด่า ตอนนี้มันก็แบบเริ่มหนาวแล้วอ่ะ ก็ได้ก็ได้ เจอกันนะ บ๊ายบาย บาย ตอนเย็นอย่าลืมมาบ้านเรานะ จ้า เราจะเลี้ยงเหล้าด้วยล่ะ เอ้ย โอเค ได้เลย ยายขาเย็นแล้วหนูกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่นกับยายใหม่ จ้า จ้าลูกจ้าบ๊ายบาย เจอกันนะลูกนะ ค่ะยาย บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านกลับบ้านโอ้โหเย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปทางลัดดีกว่า กลับบ้านดีกว่าโอ๊ยป่านนี้ยายจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ โอ้โห เจ็บจังเลยอะ่ะ ช่างมันเถอะ ยายครับ ยายผมกลับมาแล้วแน่แน่ยายบอกให้ใส่แมส เดี๋ยวเถอะระวังติดโควิดนะ ไปอาบน้ำอาบท่าเลย โอ้ยยายจะกลัวอะไรโควิด มันไม่ติดง่ายๆหรอก เดี๋ยวผมจะไปซื้อเหล้าละ ขอตังค์หน่อย ตังค์หมดแล้ว ทุยเมื่อเช้านี้ผม เอามาจาก ใต้ลิ้นชักยายอ่ะ มันยังไม่หมดเลยเหลือตั้ง1,000 กว่าบาทเฮ้อ อย่านะอย่าเอาของยายนี่ไงได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าผมไปเลยนะครับ ลาลาไปซื้อเหล้าไปซื้อเหล้ากรึ๊ด ตำรวจอยู่นี่นี่หว่า เสียวจังเลยเอ้ยน้องสาว โอ้ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ถึงแล้ว พี่ครับ โอ้โห พี่สวยจังเลยครับจะมาซื้อของหรือว่าจะมาอะไรจ๊ะ มาซื้อของครับ เอาทุกอย่างนี่แหละ กี่บาทครับพี่1,020 บาทจ้ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ250จ้านี่ครับพี่ ขอบใจจ้า เฮ้ย พี่เขาน่ารัก ใจดี แต่ว่าเสียดายอะพี่เขามีแฟนแล้ว เฮ้ยเสียดายจัง ก็ไปก่อนดีกว่ากลับบ้านกลับบ้านจะได้โทรบอกเพื่อน ตำรวจคงไม่เห็นหรอกมั้ง รีบรีบ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ววันนี้จะได้กินของอร่อยแล้ว <coughs> ยายผมกลับมาแล้วยายอ่ะเข้าไปนอนในห้องเลยไป เดี๋ยวเพื่อนผมจะมา จ้าจ้า เวลาเพื่อนมาที่บ้านใส่แมสด้วยนะทำความสะอาดให้เรียบร้อย เออน่ารู้แล้ว เฮ้ย เรียบร้อยรอเพื่อนมารอเพื่อนมาฮ่าฮ่าเฮ้ยมากันแล้วเหรอวะเร็วชะมัดเลย นั่ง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 เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน ไม่เมาไม่กลับนะจ๊ะ ที่รักคุณ ว่าไงครับ ทำไม ริบบิ้นถึงใส่ชุดเหมือนคุณแล้วก็ฉันเลยล่ะ ทำไมไม่เปลี่ยนชุดล่ะฮะ โอ๊ยขอโทษ ชนแก้วปังอร่อยไหมจ๊ะทุกคน อร่อยมากเลย ใครเมาก่อนคนนั้นแพ้ รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะกระดกทีเดียวหมดเลยเหรอวะ เออ ใครกลับก่อนคนนะใครกินหมดก่อนคนนั้นกลับบ้านเลยอะฉันไม่ไหวละ ฉันด้วย เอ้าริบบิ้นแกคออ่อนเหรอ ไม่เคยกินน่ะ อ๋อ ทุกคนคออ่อนกันหมดเลยเหรอเนี่ย เปล่านี่ นี่ทุกคนดูของฉันหมดแล้วนะ กลับบ้านได้แล้วมั้ง จ้าจ้าริบบิ้นกลับบ้านเถอะ บ๊ายบายริบบิ้น เออ อ้าว ทุกคนริบบิ้นวาร์ปกลับบ้านเลยอะ จริงด้วย <coughs> ฮ่า เป็นไรบ้างเป็นเนี่ยฮะ เป็นไรไหม ไม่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 ได้เป็นไรหรอก ฉันกินหมดแล้วกลับบ้านก่อนนะคุณ เออเออบ๊ายบายริบบิ้น เอ้ยไม่ใช่สิบ๊ายบาย นี่คุณชอบริบบิ้นใช่ไหม จำชื่อริบบิ้นได้ตลอดเลยอะเปล่าเปล่าเปล่าไปซะคุณกลับบ้านซะ นี่ไอ้คุณกลับบ้านก่อนนะเว้ย เออเออบ๊ายบาย เออไอ้อุ่นกูกลับบ้านก่อนนะเว้ย เออเออกลับบ้านดีๆนะ อย่าไปเมาไปเซที่ไหนแหละ เออ เฮ้ย ไม่หนุกเลยแฮะ <coughs> หรือว่าเราติดโควิด <coughs> ไอ้นายเอ้ย <coughs> ไอ้นายเป็นไรเปล่าลูกฮะ ไอ้อายครับ <coughs> ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปซื้อที่ตรวจมาเลยไปลูก ไปไปตอนเช้าได้ไหมครับ ตอนนี้เภสัชปิดหมดแล้ว ได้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 เช้าวันต่อมา ยายยายพวกเราติดโควิด <coughs> เราต้องแจ้งอบต.ไหมครับยาย <coughs> ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ยายผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่น่าพาเพื่อนเข้ามา กินวงกินเหล้าเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะลูกจ้ะ <coughs> นี่ทุกคน วันนี้ มีคนติดโควิด เพิ่มมาอีก2ราย รีบไปรับเขามาด่วนเลยนะ เขาเริ่มแสดงออกอาการแล้ว ได้ค่ะคุณหมอ ทุกคนรีบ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  ตะเลิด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  ยายครับรถโรงพยาบาลมารับแล้วจ้าจ้าลูกจ้า <coughs> ผู้ป่วยครับ ว่าไงคะ <coughs> ขึ้นรถมาเถอะครับ จะได้ไปโรงพยาบาล จ้าจ้า <coughs> เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย